เมื่อสักครู่นี้ได้ฟัง ทางทีมงานของวันพูดถึงเรื่องของการตรวจร่างกายนักมวยนะครับ
แค่ชื่อก็หล่อแล้ว พี่แบน
โดยส่วนตัวแล้วผม
เสียงก็หล่อแล้ว
ชื่นชมนะครับเพราะว่านักมวยเนี่ยมาต่อยวันเนี่ยโอ้โหเห็นสภาพแล้วขึ้นชกกับหลังชกเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย บางคนขึ้นชกเนี่ยโอ้โหหล่อเหลาลงมานี่กลายเป็นโจรเป็นหน้าตาอะไรก็ไม่รู้นะฮะทีเนี้ย ผมได้รับการ สอบถามจากทางหัวหน้าคณะบางท่านว่าพี่แบนถ้ามีโอกาสคุยกับทางวันเนี่ย ถามเขาสักนิดหนึ่งว่าไอ้นวมที่ใช้ชกเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม ผมใช้คำว่าเป็นไปได้ไหมนะคุณปลายนะฟังให้ดีนะฮะว่าตอนนี้เราใช้อยู่4ออน ถ้ามันจะขยับเพิ่มออนไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการ safety นักมวยเนี่ย มันจะทำได้ไหมเพราะว่าบางครั้งบางทีนักมวยต่อยไปแล้วนิ้วหักก็มี นะกระดูกเคลื่อนอะไรก็มีลักษณะแบบนี้อันนี้คือข้อที่1นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้ผมได้ฟังไม่ว่าคุณปลายคุณเปรมพูดถึงเรื่องของ การตรวจร่างกายของนักมวยนะครับก่อนชกก็ดีหลังชกก็ดี แต่ไม่มีการพูดถึง ในประเด็นที่ การตรวจโดปปิ้งนักมวย ซึ่งในเรื่องนี้นะครับผมว่าทางกกทเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่า เราก็ต้องการที่จะให้ได้ฮีโร่อย่างขาวสะอาดโดยปราศจากเรื่องของการใช้โดปปิ้งมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะฮะตรงจุดนี้ผมอยากจะให้ทางวันจะเป็นคุณเปรมหรือว่าทางคุณปลายได้เคลียร์ตรงจุดนี้สักนิดหนึ่งว่าเรามีการตรวจเช็คในเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่าครับขอบคุณครับ
ครับสองคำถามนะครับขออนุญาตคำถามแรกครับคุณปลายหรือคุณเปรมก็ได้นะครับเรื่องของ ตอนนี้4ออนนวมเล็กเปิดนิ้วพอจะเป็นไปได้ไหมที่จะขยับเป็น6ออน เป็นไปได้หรือไม่ได้อย่างไรครับขออนุญาตเรียนถามครับ
ก็จริงต้องบอกว่า พูดถึงว่ามันจะแบบเป็นไปไม่ได้เลยไหมมันก็เราก็คงไม่ได้แบบยึดแบบถึงขนาดนั้นอันนี้เราก็จะดูจากที่ว่า ในเชิงว่าถ้าเกิด มันอัพในส่วนของแน่นอนพอถ้านวมมันใหญ่ขึ้นน่ะ น้ำหนักหมัดมันก็จะมากขึ้นด้วยเหมือนกันแล้วก็บวกกับความเขาเรียกว่า คล่องในการจับ ในการอะไรต่างๆตรงนี้มันก็อาจจะลดลงไปซึ่งก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าการใช้ทักษะบางอย่างของมวยไทยก็อาจจะทำได้ยากขึ้นด้วยตรงนี้ด้วยเหมือนกันในเชิงเรียกว่า ความปลอดภัยของการชกแล้วก็มือหรือข้อนิ้วบาดเจ็บครับจริงๆมันถ้าพูดถึง ถ้าแก้ปัญหาแก้ได้ง่ายมาก คือกำหมัดให้แน่นและชกให้ถูกวิธีแต่ว่าโอเคเราเข้าใจว่าด้วยนักมวยน้องๆหลายคนนะครับที่อาจจะเข้ามาในสังเวียนของวันลุมพินีตรงเนี้ย อาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยกับวิธีการชกที่ถูกต้องเพราะว่าด้วย การชกกับนวมใหญ่ครับสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียของประเทศไทยด้วยเหมือนกันคือว่า มันทำให้เราเสียนิสัยในการที่กำหมัดไม่ต้องแน่นมากก็ชกได้บวกกับพอยิ่งมวยของเราใน 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับมวยหมัดมากแล้วเนี่ยทักษะการชกของเราเนี่ยมันถึงได้เรียกว่าชกผิดวิธีแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายกับคนชกตรงนี้มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มีแผนที่จะเรียกว่า รับทราบข้อมูลจากทุกมุมแหละแล้วก็บวกกับการที่เราก็จะพยายาม educate นะครับนักกีฬานักมวยรุ่นใหม่ๆถึงวิธีการชกที่ถูกต้องวิธีการซ้อมที่ถูกต้องแล้วก็อุปกรณ์ที่คุณควรใช้ในการชกในตรงนี้นะครับแต่เราก็ยังยืนยันเช่นเดิมว่าจริงๆนวมเล็กอ่ะ ปลอดภัยกว่านวมใหญ่ นะครับแล้วก็การที่ save ในเรื่องคือเราเลือกที่จะ save สมองคนมากกว่า save กระดูกมือหรือข้อมือซึ่งรักษาง่ายกว่ามากครับแล้วถึงแม้ว่าโอเค กระดูกมือหรือข้อนิ้วมือมีบาดเจ็บเนี่ย downtime ในการ recover เนี่ยบางทีมันไม่อันตรายเท่ากับสมองที่บอบช้ำและสั่งสมซึ่ง มันทำให้เรียกว่า อาชีพนักมวยมันจบได้เลย นะครับแต่ว่ามันจะจบอย่างช้าๆและตายอย่างช้าๆแต่ว่าเรื่องกระดูกข้อมืออย่างที่ว่าครับมันมีวิธีแก้ที่แบบง่ายและ simple กว่านั้นพอสมควรแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้เรานักมวยหลายคนอาจจะยังไม่รู้วิธีตรงนั้นนะครับซึ่งเราก็ plan ที่จะให้ความรู้ตรงนี้นะครับ
ครับผมคำถามต่อมาครับเรื่องท่านรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยนะครับท่านธนุเกียรติจันทร์ชุมขออนุญาต เชิญครับ
ก็พยายามเรียนอย่างนี้นะครับที่ท่านสุกิจได้ถามมา ในเรื่องดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องการใช้สิทธิ์ของแต่ละท่าน ที่มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ด้วยความรักและเป็นห่วง นะครับในความเป็นไปของมวยไทยที่เป็นปัจจุบันและอนาคตนะครับ ในฐานะที่ สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ในฐานะที่ผู้อำนวยการสำนักงานกีฬามวยเป็นพนักงานเจ้าที่ เป็นนายทะเบียนตามกฎหมาย นะครับที่ต้องมีหน้าที่ในการอันดับแรกก็คือตอนที่วันได้ยื่นเข้ามาขอจัด เราก็ดูว่าระเบียบนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือมวยไทยภาค 4 สามารถทำได้หรือไม่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูแล้วนะครับว่าสามารถที่จะทำได้ นะครับอันนี้คืออำนาจหน้าที่เราตามกฎหมาย แต่สิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับการกีฬาไทยคงจะต้องมีหน้าที่ในการที่จะทำความเข้าใจ นะครับชี้แจงในสิ่งที่ท่านเป็นห่วงเป็นใจเมื่อเราฟังทั้ง3ท่านพูดมาแล้วมันมีทั้งมาตรการ ก่อน มาตรการระหว่างแข่งและหลังแข่งในการป้องกันอันตรายประเด็นใหญ่ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการ เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของนักกีฬาเราได้ฟังแล้วในทางวันเขามีมาตรการอย่างไรซึ่งผมคิดว่าในเมื่อข้อมูลเหล่านี้นะครับได้มีโอกาสได้ทำความเข้าใจกับผู้ที่เห็นต่างท่านก็จะมีความเข้าใจในทิศทางที่เราเองก็นะครับมีจุดหมายเดียวกันคือจะสร้างความเป็นดีอยู่ดีให้กับบุคคลในการมวย ถึงแม้จะมีวิธีการที่แตกต่าง โดยสรุปก็คือเราคงจะเรียกนะครับหรือทำความเข้าใจกับบุคคลที่ยังเห็นต่างอยู่ชี้ให้เห็นถึงมาตรการที่ทำอยู่และประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับบุคคลในวงการมวยต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็ขออนุญาตตอบคำถามท่านไม่ทราบตรงคำถามที่ท่านต้องการไหมครับ
สรุปง่ายๆก็คือใช้ชื่อได้ นะครับเพราะว่าทำตามกฎหมายครับ ภาค 4นะครับสรุปง่ายๆสั้นๆตรงนี้นะครับคำถามต่อมานะครับเรื่องของการที่ทางวัน